สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะ ตอนนี้อยู่ game Jump Stars นะ อัปเดตแล้วนะทุกคนสำหรับ Jump Stars นี่นะครับผมอัปเดตใหม่มาก็คือเป็นอัปเดตตัวคาฟโกเป็นตัวไอไคจูนะทุกคน น่าจะเป็นไคจูบางเท่าที่ยังไม่ผิดนะไอตัวที่มันเหมือนหน้ากากปีศาจอะทุกคนที่แบบเป็นเหมือนแบบสัตว์ประหลาดอะไคจูแบบมีความแบบเหมือนการ์ตูนกันดั้มนิดนึงอะผมไม่รู้ชื่อเรื่องอะไรนะ แต่เพราะว่าผมไม่ได้ดูเรื่องนี้เลยนะทุกคน ก็อัปเดตแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูตรงที่ game pass รับของก่อน ก็ผมได้ตัวซงจินอูมาเว้ยทุกคน เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าผมโหดแค่ไหนนะฮะสำหรับซงจินอูคือดีใจมากเลยได้ซงจินอูมาเฉยเลยอะซูมก่อนปุ๊บได้เป็นเงินมานะฮะ นี่เดี๋ยวให้ดูซงจินอูนะฮะ character อยู่ไหนเอ่ย fighter นี่ครับผมซงจินอู นี่โคตรเท่ alive นี่ครับผมซงจินอูของเรานะฮะ เราต้องได้โอซงจินอูขั้นเทพที่สุดให้ได้นะทุกคนนี่ ต้องเล่นซงจินอูไปเรื่อยจนถึงจะได้ขั้นนี้นะ ถึงจะได้แบบว่าชื่อเป็น Monarch of the Shadow นะทุกคน เล่นอีกยาวเลยกว่าจะได้นะครับ ซึ่งผมใช้เป็นนี่ครับ เป็น Monarch Domain นะครับ ส่วนอันอื่นก็ยังไม่มีนะตอนนี้นะฮะ อันอื่นยังไม่มีเลย เสียดายมาก เดี๋ยวค่อยหาแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเงินไม่พอนั่นเองทุกคน เฮ้ย เงินพอนี่นา 2,000 นี่นา ซื้อเลยแล้วกันไหม ซื้อ Star Boost นี่ดีไหมเนี่ย เก็บซื้อ Star Boost ดีกว่านะ อันนี้เป็น Murderal Intent กับอันนี้เป็น Quick Silver and Steel อันนี้ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรเดี๋ยวค่อยแปลแล้วกันฮะ ส่วนตัวเราไปลุยเลยดีกว่านะทุกคน ขอใส่ก่อน เป็นนี่ครับผมซงจินอูนะฮะ เดี๋ยวเอาไปลุยในโหมด 1-1 แล้วกัน โหมด 1-1 คือผมชอบที่สุดแล้วนะตอนนี้นะฮะ นี่มาแล้วนะครับใน game ก็เราจะเลือกซงจินอูกันเลยครับ โอ้โห มองไม่เห็นนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมรู้อยู่แล้วว่าตัวไหนนะ <laughs> โอเค ซงจินอูเสร็จปุ๊บ ใส่ไปนี่ครับ เบจิต้าไปแล้วก็เป็นโงกุลนะฮะ นี่ฮะ ซงจินอูโคตรเท่อะครับ ดูดิครับ อะไร มาดูกันนะว่าผมจะชนะไหมทุกคน สำหรับซงจินอี ซงจินอูของเราเนี่ยครับ เตรียมตัวลุย มา ปึ๊บ Duel Select นะฮะ โอ้ ของเขาเป็นซาสึเกะนะครับผม มาเลยซาสึเกะก็มาเหอะ เทียบซงจินอูอย่างเราไม่ได้หรอกครับ ซงจินอูนี่คือจะตี3ครั้งนะทุกคน ปุ๊บ นี่ฮะ มันจะพุ่งได้นะนี่ เราตี1ครั้งก่อนให้มันพุ่งนะฮะ แล้วเราค่อยออกไปลุยนะครับ นี่ ปึ้ง ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 โอ้ยทุกคนผมจะตายทุกคนผมจะตายผมวิ่งก่อน ปึ๊บ โอเค หลบก่อนนะ อะไรฟูม นี่ครับ เสกออกมานะฮะ ปึ้ง ลูกน้องเรา ลุยครับ ลูกน้องเรามีเตรียมตีเป็นระยะไกลครับ ทุกคนสวยครับ งานนี้ ชิวๆเลยครับผม ชิวๆเลยครับ งานนี้นะฮะ ลูกน้องเราคอยช่วยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  เอาเฮ้ย เอาตายได้ไงอะตายได้ไงอะ ซงจินอูผม งงเลยอะอะไรวะ เฮ้ย มันแรงจังวะ ซาสึเกะแรงจัดอะเฮ้ย เอาโดนอีก เจริญเถอะ ไม่เป็นไร ผมมีอันนี้อยู่ฮะ โอ้ อะไรวะ อะไรวะ จะมาโชว์เขาซะหน่อยโดนเองซะแล้วเนี่ย ปึ้งปึ้งปึ้ง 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 โอ้ไม่โดนอีก เจริญเถอะทุกคนโอ้โหมันเปิดอันติแล้วเปิดซูซาโนโอแล้วอะ ผมตายแน่ๆเลยทุกคนดูสิ ดูสิ โอ้โห อะไรวะ อะไรวะคนนี้เก่งว่ะเอาใหม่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 คนนี้เก่งไปคนนี้เก่งไปมีซูซาโนโอด้วยอ่ะเกินไปโกงโกงโกง เมื่อกี้จะมาโชว์ทรงจินอูซะหน่อยโอ้โห อะไรครับเนี่ยโดนเขาเรียกอะไรโดนปิดงานเฉยเลยอะครับโดนแบบโดนดึกดำดื่ยอะ คือเกินไปคือเราไม่ให้เกียรติกันเลยอะครับคือเราเล่นอย่างนี้คือเราไม่ให้เกียรติกันจริงๆนะครับเนี่ยคือยอมไม่ได้นะครับครั้งนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ขนาดเล่นตัวที่ผมถนัดที่สุดอย่างโงกุลแล้วก็เบจิต้านะยังโดนฆ่าไปลากกองโดนฆ่าไปลากกองเลยทุกคนไม่เป็นไรครับ ผมจะเล่นทรงจินอูผมจะปั้นทรงจินอูนี่แหละให้โหดเลยทุกคน โอ้โหเจอคนเดิมครับมาล้างแค้น มาขอล้างแค้นเถอะ นะ ขอล้างแค้นเถอะมาโอเคผมเก็บ cooldown แล้วนะตอนนี้ โอเค มาฮะ ปึ้ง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  สวยครับผมทุกคนครับเป็นไงครับผมล้างแค้นเขาได้แล้วครับทุกคนนี่ฮะเรานี่เลยครับอะไร สวมเกราะให้ด้วยครับปึ้งมานี่ฮะมา ปุ้มสวยครับ โอเค ฟึบฟึบฟึบ สวยครับผม <laughs> สะใจว่ะทุกคนสะใจว่ะสะใจว่ะ สะใจว่ะมาเมื่อกี้ผมพลาดไปหน่อย ฟึบฟึบฟึบ ปึ้ง ฟึบฟึบฟึบตายหมดครับเป็นไงครับทุกคน easy โอ้โหทุกคนครับเมื่อกี้ผมแค่พลาดเฉยๆครับทุกคน เป็นไงเป็นไงครับเป็นไงครับหล่อเท่ โอ้โหเมื่อกี้พลาดเฉยๆครับเลยแพ้ไง ขอให้ผมได้เจอเขาอีกรอบนะผมจะได้ล้างแค้นนะครับก็คือจะให้เขารู้ไปเลยว่าผมเนี่ยของจริงแค่ไหนนะฮะให้เขาได้รู้เลยว่าอ่ะผมเอาซาสึเกะด้วยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเขาจะได้เห็นว่าซาสึเกะของจริงเล่นยังไงครับไม่ใช่แบบนั้นอะไรก็ไม่รู้แบบนั้นซาสึเกะมันคือมันไม่ใช่นะครับคือมันไม่แบบไม่เรียกว่าซาสึเกะครับผมมันเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะมาดูครับผม เตรียมตัวลุยนะฮะ ซงจินอูของเรา vs เขาคนเดิมหรือเปล่านะดูก่อน โอเคคนเดิมไหม คนเดิมหรือเปล่านะฮะ คนเดิมครับผมชื่อเดิมจำได้เขาเอามาตัวแรกเลยคนนี้ <laughs> มาเลยมาเลยเอามาตัวแรกเหรอโอ้เขาเป็นซาสึเกะเป็นตัวที่สองนะ โอเค ฟึบ ฟึบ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  ฮึบผมหนีไม่ผมตีไม่โดนเลยเมื่อกี้ดูดิทุกคนมันเกินไปปะ คือตีไม่โดนอ่ะ ดูดิผมตีไม่โดนอ่ะทุกคนงงเลยอ่ะเฮ้ยทำไมตีไม่โดนวะ เกิดอะไรขึ้น งงเลยอ่ะ ตีไม่โดนอ่ะ งงอ่ะ ฟึบฟึบฟึบ เฮ้ย อะไรอ่ะ ผมตีไม่โดนอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ย มันมาตีผมตีไม่โดนวะเขาโปรปะวะทุกคน ไม่เป็นไรครับ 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 เดี๋ยว ขตุ้ง โอ้ยโตโล ฟึ่ง ฟึ่ง ฟึบ หลบได้ครับ หลบได้ครับ นี่ฮะ ขาตุ้ง ขาตุ้ง มา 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 ฟึบ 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 โดนไปหนึ่งทีครับ เฮ้ย ทำไมตีเขาไม่ค่อยโดนเลยวะ เขาปูแน่เลยทุกคน ปั้ง สวยครับผม ซาสึเกะผมโหดกว่าเยอะนะทุกคน มา มาครับ มา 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 เฮ้ย ไม่โดน ฟึบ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 ระยะก่อน ทิ้งระยะก่อน ทิ้งระยะก่อนครับ โอเค ศึกดวล ปึ้ง เอ้ย ผมโดดไม่ทันน่ะ อะไรอ่ะ โอ้ย โกงเกิน เฮ้ย โกงเกินครับ ไม่เป็นไรครับ นี่นี่นี่ เฮ้ย เขาเป็นอันนี้ เอาเขาซูซานโออีกแล้วเว้ย มา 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 ฮึบ หลบหนีก่อน ปึ๊บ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  โอ้ โดน โดน โดนครับ เอาเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ มันแรงจังวะ อีกตา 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 ขออีกตาแล้วกันครับ เดี๋ยวต้องแก้ทางครับทุกคน ไม่ได้ละ ในเมื่อระยะใกล้เราไม่ได้ผลใช่ไหม ต้องเป็นระยะไกลแทนนะทุกคน จะมาโชว์ทรงจินอูซะหน่อย โอ้โห โดนอย่างนี้ โดนอย่างนี้ท้อเลยนะครับ รู้ไหม เจออย่างนี้ผมท้อนะครับ บอกเลยฮะ คือคุณทำให้ผมดูแย่ ผมจะมาอวดหน่อยอ่ะ โดนซะแล้วอ่ะ ไม่ <laughs> เป็นไรนะทุกคน เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวละครมาลุยกับเขาใหม่นะฮะ ตัวละครเราต้องดีกว่านี้ โหดกว่านี้ เท่กว่านี้ โอเค มา เตรียมตัวลุย เตรียมตัวลุย กินน้ำก่อน สดชื่น สดชื่น มา เลือกตัวไหนดีฮะ เอาเป็นตัวระยะไกลเนาะ เป็นนี่ฮะ หนึ่งตัว แล้วก็ซงจินอูหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาเป็นตัวไหนดี เป็นนี่แหละ เป็นโงกุลนั่นแหละนะ ยืนพื้นไปก่อนเลยโงกุล มัน reasonable นะฮะ ใช้ง่าย มาตรฐานเที่ยงแท้ เฮ้ย ไม่ได้โงกุลเหรอ งั้นเอาเป็นตัวอื่นแทนแล้วกัน โงกุล อ่ะ โงกุล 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 เออ มากดไม่ติดอ่ะเมื่อกี้ ไม่ทัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรฮะ อ๋อเอ้ยเจอคนอื่นของฮอทดอกชีส โอ้เจอเป็นกรนะกรนี่โกงนะตัวกรมันจะมีความสามารถหลากหลายนะ ยังยิงยาวปากกระเป๋าติ้งจุบนะเดี๋ยวผมขอทำลายนี่ก่อนหินก่อนแล้วกันนะ ขอทำลายหินก่อนฮะ ปึ้มโหยกรครับระยะคือตัวระยะของผมมันโกงกว่านะระยะมันต่างกันนะฮะสู้เขาสู้ไม่ได้หรอกเพราะว่าระยะมันแบบฉีกดีเกินไปนะ โอเคเขาอยู่ในพุ่มนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฮูโหเขาจะตายแล้วครับผมเขาจะตายแล้ว โอเคตายครับผมคือระยะคือต่างกันครับตัวผมระยะมันโกงกว่าเยอะนะแล้วผมอัปเกรดแบบสุดๆเลยนะฮะ แถมยิงได้4ครั้งด้วยนะ extra slot นะฮะ ปึ้ง ปึ้งปึ้งโอเคเขาเน้นเปิดก่อนเขาก็โดนผมก่อนเยอะเลยนะฮะปึ๊บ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  ฟูมตายครับผมนี่ฮะเป็นไงครับทุกคนง่ายๆเลย easy เห็นไหมครับคือชิวๆครับถ้าเกิดผมเล่นเบจิต้าก็ชนะได้เลยครับทุกคนประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับรีวิว ซงจินอูนะครับอาจจะแบบรีวิวเงื้อๆหน่อยทุกคนเพราะว่าเพิ่งแบบอัปเกรดมาได้ไม่นานนะทุกคนไว้เจอกันใหม่พัฒนาได้ช่วยกดไลค์ช่วยมากๆๆๆๆกด sub ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันครับ